ก็เดี๋ยวเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกคนนะครับผมสสมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์วันนี้จะมีแถลงทั้งหมด4ประเด็นด้วยกันคือประเด็นเรื่องการขอแสดงความยินดีเรื่องผู้ติดเชื้อโควิดของไทย ไทยเนี่ยแซงอเมริกาแล้วก็แซง ประเทศอินเดียนี่คือประเด็นที่1ประเด็นที่2คือ ประเด็นชี้แจงกรณีการทุจริตการแจ้งข้อกล่าวหาทุจริตครุภัณฑ์อาชีวศึกษางบ SP2 ในสมัยปี 2553 ถึง 2555 ซึ่งปปช.ได้แจ้งข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยประเด็นที่3คือ การออกใบอนุญาตห้องเย็นทั้งหมด659 ใบที่จังหวัดปทุมธานีซึ่ง อาจจะออกใบอนุญาตห้องเย็นโดยมิชอบ ประเด็นที่4คือประเด็นเรื่องกรณีการคืนไม้พยุงให้กับสปป.ลาวนะครับ ประเด็นแรกก่อนนะครับพี่น้องสื่อมวลชน ถ้าเห็นกันนะครับ คือ วันนี้เผอิญว่าวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อ โควิดในประเทศไทยประมาณ 5,000 กว่าราย นะครับเสียชีวิตประมาณน่าจะประมาณ57รายซึ่งวันนี้เราไม่มีตัวเลขของประเทศสหรัฐอเมริกาไม่มีตัวเลขของประเทศอินเดียเพราะฉะนั้นจะเปรียบเทียบว่าณปัจจุบันเนี่ยเมื่อวานนี้ก่อน ไทยมีผู้ติดเชื้อ 4,786 คนตาย 53 คน สหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ย 11,427 คน ตาย 294 คน อินเดียมีผู้ติดเชื้อรายวัน 45,699 คน ตาย 816 คนนะครับ มาดูสัดส่วนก่อนนะครับว่าประชากรของแต่ละประเทศเป็นยังไงประชากรประเทศไทยมี 69 ล้าน6แสนคน อเมริกามี 332 ล้าน อินเดียมี 3,700 1,378 ล้านคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประชากรอเมริกามีมากกว่าประเทศไทยประมาณ 4.77 เท่า ประชากรประเทศอินเดียมีใหญ่กว่าประเทศไทยอยู่ประมาณ 19.79 เท่า เพราะฉะนั้นถ้าจะเปรียบเทียบ ผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเนี่ยตามอัตราส่วนประชากรเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องคูณ ถ้าต้องการว่าให้เราเนี่ยใหญ่เท่ากับประเทศสหรัฐอเมริกาเราต้องคูณด้วย 4.77% 4.77 เท่าไปถ้าเราต้องการว่าอยากเทียบประชากรว่าไทยเนี่ย ถ้าสมมุติถ้าเรามีผู้ประชากรเท่ากับประเทศอินเดียเนี่ยเราจะมีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเปรียบเทียบประชากรถ้าไทยเทียบกับอเมริกาก่อน ผู้ติดเชื้อรายวัน เอาง่ายๆเราเอาผู้ติดเชื้อรายวันของประเทศไทยคูณด้วย 4.77 เท่าเพราะฉะนั้นจะมีผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 22,829 ถ้าเรามีประชากรเท่ากับประเทศอเมริกาซึ่งมากกว่าประเทศอเมริกาณปัจจุบันอยู่ที่ 11,400 มากกว่าที่อเมริกาอยู่ที่ 11,402 คนก็แสดงว่าผู้ติดเชื้อถ้าเราใหญ่เท่าอเมริกาเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมีผู้ติดเชื้อมากกว่าอเมริกาอยู่10,000 กว่าคน มาดูผู้เสียชีวิตณปัจจุบันผู้เสียชีวิตอเมริกาอยู่ที่ประมาณ292 คนนะครับถ้าเราใหญ่เท่ากับประเทศอเมริกา เราจะมีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ประมาณ 252.81 คนยังน้อยกว่าอเมริกาอยู่ประมาณ 41 คนแสดงว่าเราชนะอเมริกาเรื่องผู้ติดเชื้อรายวันแต่เราแพ้เรื่องผู้เสียชีวิต มาดู เปรียบเทียบกับประเทศอินเดียนะครับ ประเทศอินเดียเนี่ยณปัจจุบันเรามีผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณ 40,000 กว่าคนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราเอาสมมุติถ้าเราเทียบประชากรไทย เท่ากับประเทศอินเดียคือเราต้องคูณด้วย 19.77 เท่าเพราะฉะนั้นเท่ากับประเทศไทยถ้าขนาดใหญ่เท่ากับประเทศอินเดียกับอัตราส่วนประชากรที่ติดอยู่ณวันนี้ 4,000 กว่าคนของเมื่อวาน เราจะมีผู้ติดเชื้อรายวันอยู่ที่ 94,715 คน ซึ่งมากกว่าอินเดียอยู่ประมาณ 49,016 คนแปลว่าเราแซงอินเดียประมาณ2เท่าตัว นะครับอีกส่วนหนึ่งมาดูผู้เสียชีวิตรายวันนะครับ ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตรายวันเมื่อวานนี้ประมาณ53คน ถ้าเราคูณด้วย 19.77 เท่าไป เราจะมีผู้เสียชีวิตอยู่ประมาณ 1,048 คน 48.87 คนเพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้เสียชีวิตมากกว่าประเทศอินเดียอยู่233คน เพราะฉะนั้นเราแซงแล้วเราแซงผู้ติดเชื้อรายวันของประเทศอเมริกา เราแซงผู้ติดเชื้อรายวันของประเทศอินเดีย แต่เรายังไม่แซงผู้เสียชีวิตในอเมริกาณเมื่อวานนี้ยังไม่แซงแต่เกือบเท่ากันละยังห่างกันอยู่ประมาณ 14% นะครับ 14% แต่ถ้าประเทศอินเดีย ถือว่ามีผู้ติดเชื้อแล้วก็ตายรายวันจำนวนเยอะณปัจจุบันนี้เราแซงอินเดียเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมขอแสดงความยินดีให้กับรัฐบาลประเทศไทยนะครับที่ทำให้มีผู้ติดเชื้อ ทั้งรายวันนะครับชนะทั้งสองประเทศทั้งอินเดียทั้งอเมริกา แล้วก็ ผู้เสียชีวิตรายวันเราชนะประเทศอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือประเด็นแรกนะฮะโดยใช้หลักคณิตศาสตร์ในการคำนวณให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเนี่ยที่บริหารประเทศณวันนี้ได้เข้าใจตัวเลขเชิงสถิตินะครับ ประเด็นที่2นะครับ ประเด็นที่2นะครับ กรณีการทุจริตครุภัณฑ์โครงการภายใต้แผนฟื้นฟูระยะที่2ไทยเข้มแข็งหรือเรียกว่า SP2 ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษามูลค่า 884 ล้าน ซึ่งผมเองได้ติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่สมัยเป็นเลขาธิการภาคีข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับ ครั้งแรกเราได้ตรวจสอบเราได้ยื่นเรื่องดังกล่าวเนี่ยให้กับนายชินวรบุญเกียรติในสมัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่ปี 54 จนประมาณปี 55 เราได้ยื่นเรื่องดังกล่าวเนี่ยไปที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับแล้วก็มาเมื่อประมาณปี 55 เมษายนเนี่ยเราได้ยื่นเรื่องดังกล่าวเนี่ยไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ แล้วพอมาปี 57 เราได้สรุปสำนวนเพิ่มเติมไปให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหลังจากที่เราได้ลงพื้นที่ไปที่วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราและวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบแล้วก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าครุภัณฑ์ดังกล่าวเป็นแค่ท่อนไม้นะครับ เรื่องดังกล่าวเราก็ได้ตามเรื่องไปถึงที่ปปช.อีกรอบหนึ่งในปี 57 ช่วงวันที่ 15 มกราคมแล้วก็วันที่ 4 มีนาคม 2557 ซึ่งปัจจุบันเนี่ย อดีตเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาถูกไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนางสาวศศิธาราพิชัยชาญณรงค์นะครับ แล้วก็ เมื่อเดือนมิถุนายนคือเดือนนี้ คณะกรรมการผมทราบว่าคณะกรรมการปปช.เนี่ยได้มีมติแจ้งข้อกล่าวหา อดีตนักการเมืองอดีตรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีบิ๊กสสอยู่คนหนึ่งแล้วก็ข้าราชการระดับ 11 อีก2คน แล้วข้าราชการระดับ 10 อีกประมาณ 2-3 คน แล้วก็ข้าราชการระดับผอ.วิไลแล้วก็คณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างที่เกี่ยวข้องกับครุภัณฑ์ทั้งหมด 884 ล้าน ซึ่งมีจำนวนกว่า100 กว่าคนซึ่งกำลังทยอย ไปรับทราบข้อกล่าวหาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ผูกพันมาตั้งแต่สมัยรัฐบาล อภิสิทธิ์เวชชาชีวะต่อเนื่องสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์และต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลคสช.จนถึงปัจจุบันกินระยะเวลาประมาณเกือบ10 ปีด้วยกันซึ่งผมเองก็ได้ตามมาโดยตลอด แล้วก็ เรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่อุกฉกรรจ์นะฮะคล้ายๆกับกรณีการทุจริตสนามฟุตซอลซึ่งผมได้ตรวจสอบตั้งแต่ปี 56 ต่อ 57 ต่อ 58 ซึ่งปปช.ก็กำลังจะ สรุปสำนวนทุกสนามทั่วประเทศซึ่งผมเองได้ไปตรวจทั้งหมดประมาณเกือบ100 สนามนะครับ นี่เป็นเรื่องที่2นะครับ มาเรื่องที่3นะครับเผอิญว่าทาง พรรคไทยศิวิไลเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียน ในกรณีการออกใบอนุญาตห้องเย็นนะครับที่จังหวัดปทุมธานีทั้งหมด659ใบ ที่อยู่ในกำกับการดูแลของกระทรวงอุตสาหกรรมโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นการออกใบอนุญาตในช่วงปี 62 ถึงปัจจุบันนะครับ อยู่ในพื้นที่คลอง1คลอง2แล้วตลาดท่าโขงนะฮะตรงตลาดท่าโขง ซึ่งการออกใบอนุญาตดังกล่าว ต้องไปตรวจสอบว่าถูกต้องตามผังเมืองหรือไม่เพราะว่าผังเมืองเนี่ย มันไม่สามารถออกใบอนุญาตห้องเย็นได้เพราะว่าห้องเย็นเนี่ยจะเป็นตัวเก็บแอมโมเนียเป็นอย่างมากถ้าแอมโมเนียมีมากก็อันตรายเพราะเวลาระเบิดทีนึงสมมุติถ้า500กิโลกรัมก็จะมีรัศมีในการทำลายล้างประมาณครึ่งกิโลเมตรนะครับแต่ถ้าห้องเย็นขนาดใหญ่ก็จะมีรัศมีในการทำลายล้างค่อนข้างสูงนะครับเท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้น ทางอุตสาหกรรมจังหวัด ปทุมธานีร่วมกับท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้ออกใบอนุญาตไปโดยบอกว่า โดยให้ท้องถิ่นเป็นคนออกหนังสือรับรองการใช้ประโยชน์ที่ดิน ซึ่งการออกหนังสือรับรองการใช้ประโยชน์ที่ดินนี้ที่ถูกต้องเนี่ย มาก่อนประกาศผังเมืองปี 52 เนี่ยจะต้องมีใบอนุญาตก่อสร้างอ.1 ซึ่งต้องออกก่อนปี 52 และต้องมีภาพถ่ายทางอากาศก่อนปี 52 ที่ออกกำหนดเรื่องผังเมืองห้ามตั้ง โรง ห้ามออกใบอนุญาตห้องเย็นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเขาบอกว่า อาจจะมีการทุจริตในการออกใบอนุญาตหรือไม่อย่างไรนะครับก็คือเรื่องนี้ เดี๋ยวผมจะทำหนังสือไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อตรวจสอบนะครับเพื่อตรวจสอบเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าออกใบอนุญาตโดยที่ไม่ถูกต้อง นะครับก็จะมีความผิดนะครับก็จะมีความผิดแต่เท่าที่ตรวจสอบดูแล้วทั้งภาพถ่ายทางอากาศ ทั้งใบอนุญาตอ.1 ไม่มีนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นใบอนุญาตทั้งหมด659ใบ ก็ฝากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมไปตรวจสอบนะครับ เรื่องที่4นะครับของวันนี้วันพฤหัสนะครับ เป็นเรื่องที่อาจจะกระทบ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเกี่ยวกับเรื่อง การตรวจยึดไม้พยุงนะครับการตรวจยึดไม้พยุงเมื่อประมาณปี 49 นะครับของประเทศไทยซึ่งไม้พยุงดังกล่าวเป็นไม้พยุงของ บริษัทในสปป.ลาวซึ่งณปัจจุบันมีคำพิพากษาศาลฎีกาให้คืนของกลางกับเจ้าของบริษัทไม้พยุงก็คือ บริษัทพงสวรรค์อุตสาหกรรมไม้เป็นบริษัทในสปป.ลาว ซึ่งณปัจจุบันนี้อยู่ในความควบคุมดูแลของ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยตำรวจปทส.ซึ่งจะมีการคืนไม้พยุงดังกล่าวมูลค่า200ล้าน ภายในสัปดาห์นี้ซึ่งผมเองในฐานะที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากเจ้าของบริษัท พงสวรรค์อุตสาหกรรมไม้ ตอนนี้ ก็อยากเรียนไปยังกองบัญชาการสอบสวนกลางว่าก่อนจะคืน ไม้มูลค่า200ล้านเนี่ย เพื่อไม่ให้กระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ควรที่จะให้เจ้าของบริษัทของพงสวรรค์อุตสาหกรรมไม้และ ทูตสปป.ลาวประจำประเทศไทยมาเป็นสักขีพยานในการรับไม้พยุงกลับคืนมามูลค่า200ล้านเพราะกังวลว่าเมื่อคืนไปแล้วกลัวว่าจะมีการสมอ้างในการเป็นเจ้าของซึ่ง อาจจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็อยากเตือนไปยังกองบัญชาการสอบสวนกลาง ให้ทำเรื่องนี้ให้ถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดข้อครหาเพื่อไม่ให้เกิดกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อันดีระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาวครับขอบคุณครับ มีใครจะถามอะไรไหม ไม่มีก็จบนะครับ ขอบคุณครับ
สสเต้มีใครจะกล่าวไหม
ไม่ต้องเอาบันทึกอยู่แล้ว
โอเค
วันนี้ก็แถลงไปทั้งหมด4เรื่องนะครับก็ ติดตามการทำงานของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกันต่อนะครับในวันถัดไปครับขอบคุณครับ